คลิปนี้ผมพามาเบิ่งอั่นความแตกต่างระหว่างกล้วยในหน้าฝนกับกล้วยช่วงหน้าแล้งนะครับ ที่มันเกิดช่วงหน้าแล้ง ทางพุ่นก็สิเป็นกล้วยที่มันเกิดช่วงหน้าแล้งนะครับ ที่ไอ้ผมหมายถึงว่าก่อนหน้านี้น้ำน้ำตรงนี้มันสิอยู่ลึกนะครับ มันทำให้รากมันลงไปบ่ถึงนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดมาบ่ค่อยสิสมบูรณ์ปานใดมันมันเป็นหมากก็หมากก็สิบ่ค่อยตรงครับ ส่วนนี้คือส่วนอ่ากล้วยที่มันเกิดหลังจากที่ก็ก็บ่แม่นว่าเพิ่งเกิดตอนมีน้ำนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะที่มันพอดีกับน้ำขึ้นขึ้นมานะครับ มันก็เลยสิมีความเอ่อสมบูรณ์กว่ากันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สิได้มาแต่งอีกทีหนึ่งอยู่ครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ของตัวชี้วัดว่าฝนดีหรือฝนแล้งก็คือช่วงเนี้ยตามปกติก่อนที่บุญเขาประดับดินนี่ใบตองกล้วยนี่สิบ่ค่อยงามนะครับถ้าเป็นปีใดที่ฝนดีเพราะว่ามันสิสอยเบิดตามกระแสของลมนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็คือตั้งที่เห็นนี่แหละใบกล้วยที่มันเกิดใหม่นี่ยังงามๆอยู่เลยนะครับ มันบ่ทันได้สอยได้หยังเลยนะครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีลมมีหยังคือจั่งซุปีนะครับ